สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่องอภิรพานะคะ วันนี้พามาโรงพยาบาลค่ะ อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลโรงพยาบาลยุพราชหล่มเก่า ไม่ไม่ไม่ได้ไปดูข้างหน้านะคะ ให้ดูข้างใน จะเดินไปดูข้างหน้าหน่อยหนึ่งไหมน่าก็ได้นะแต่ว่าแสงพาไปเดิน เดินดู ค่าเวลา พาคุณยายมาหาหมอ เดินจากในโรงพยาบาลเดี๋ยวไปดูข้างนอกว่าจะมีป้ายติดป้ายติดว่าโรงพยาบาลยุพราช เดินออกกำลังกายตอนเช้านะเมื่อเช้าไม่ได้พาเดิน ไปดูอาคารผู้ป่วยนอกค่ะ ที่พามาตะกี้ ไหว้ศาลพระภูมิ ให้ดู ให้ดูอาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระราชคนไข้มาแกมามานั่งเต็นท์ตรงนี้ เรียกให้เรียกตาม ไว้ค่ะที่นี่บริการ บริการ ได้ดีมาก พี่น้องคุณหมอพยาบาล ก็เป็นลูกหลานไทยลมนี่แหละค่ะ ลูกหลานไทยลมเก่าสัดส่วนมาก น้องน้องป้าแสงลูกลุงอะค่ะ ก็มาเป็น พยาบาลวิชาชีพที่นี่ ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ คราวนี้บ้านป้าแสงจะเอิญนะหมอน้อยหมอน้อย ก็จะมีพระ พระหลวงหลวงพ่อใหญ่บ้านวัดตาลนะคะหลวงพ่อใหญ่บ้านวัดตาล จะเป็นจำลองมาเป็นที่สักการะสำหรับ สำหรับผู้ที่มาที่นี่นะคะ นี่อยู่ตรงนี้ น่าจะใช่อยู่เนาะ เราเดินย้อนสอนนะป่ะเนี่ย เดินร่มๆหน่อยเนาะ เดินห่มๆมันสิไม่ได้ฮ้อน ศาลาพระพุทธมหามณี มณี ศาลาเดี๋ยวไปใกล้ๆนะโมตัสสะ ศาลาพระพุทธพระพุทธมหานิโร คันตราย ให้ไปดูใกล้ๆค่ะ ไปดูท่านใกล้ๆ กราบด้วยกันนะคะหลวงพ่อวัดตาลหรือเปล่า นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุลูกขอไหว้สักการะท่านนะคะ พระพุทธมหานิโรคันตราย ขอพรให้คุณแม่ของลูกคุณยายจันแก้ชยาหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุไป พาไปดูป้าย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชก็แต่งสวยมากเลย ก็จัดแต่งสวนสวย จะพาไปชมค่ะ เดิน เดินก็ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ เดินได้ ไม่เหนื่อย นะขับรถ มันไวอะเดี๋ยวนะ มันขับได้สองเลน ต้นไม้ ปลูกต้นไม้สวย ต้นปาล์ม ช่วงนี้มันช่วงจะเข้าหน้าร้อน มันก็เลยดูเหี่ยวหน่อย มีเครื่อง เครื่องเล่นสำหรับเด็กด้วยค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในหลวงรัชกาลที่สิบท่านก็มาทรงเปิด เปิด ทำพิธีเปิดโรงพยาบาล สมัยโน้นนะคะ ที่เป็นสมเห็นไหมวิวสวยนะคะนี่ทางเดิน ทางเดิน ถนน ถนนทางเข้าไม่ใช่ทางเดินทางเข้า ทางเข้าโรงพยาบาลยุพราช ก็ตกแต่งไม้ดัดที่สวย ผู้บริหารที่นี่เขาดูแลดีมากเลย บุคลากรที่นี่ส่วนมากเป็นคนลมค่ะ ดูแลคนไข้ก็เว้าภาษาลมกันเลยค่ะ ไทยลม มีเมตตาเอื้ออาทร น่ารัก ช่วงนั้นคุณแม่ประแสงไม่สบายนะ สิบกว่าปีละ ก็มาดูเนี่ย ทั้งพยาบาล ทั้งพนักงาน ทั้งผู้ช่วย ส่วนมาก ส่วนมากที่เป็นลูกหลานไทยลมอะค่ะ เว้าภาษาลมกันนี่แหละ ฮักใจกันดี มีแต่หมอ หมอบาง หมอบางท่านก็ หมอ หมอจะมาจากที่อื่นซะส่วนมาก หมอที่เป็นคนพื้นเพที่นี่จะไม่ค่อยมี จะมีแต่พยาบาล พยาบาล พนักงานผู้ช่วยเนี่ย สิเป็นลูกหลานของไทยลมซะส่วนมาก แต่หมอนี่จะมาจากที่อื่นเยอะ แต่จากที่หล่มสักเยอะ หมอ มาจากอำเภอหล่มสักเยอะ ลูกหลานที่จบหมอจากหล่มเก่า ส่วนมากก็ไปอยู่ที่อื่น ไม่ค่อยได้มาที่นี่ ก็มีบ้าง แต่ไม่เยอะค่ะ จะให้ดู จะให้ดูข้างหน้าป้าย ป้ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ตอนนี้แม่ ตอนนี้แม่รอคุณหมออยู่ ป้าแสงก็เลยพามาดูข้างหน้า จะเป็นถนนใหญ่ ถนนเส้นนี้จะไปจังหวัดเลย ลม หล่มสักจังหวัดเลย ถ้าขึ้นรถมากรุงเทพภูเรือ ก็จะผ่านโรงพยาบาลยุพราชตรงนี้ค่ะ ทาง ถนน ถนนใหญ่ ข้างหน้าก็จะมีร้านค้าขาย มีมะขาม ศูนย์มะขาม มีร้านอาหาร มีศูนย์ค่ะ จำหน่ายมะขาม ก็น่าจะเป็นอะไรนะ รับซื้อมะขาม แต่ให้ดู ให้ดู ข้างหน้าโรงพยาบาล ก็แต่ง แต่งสวยงามมากนะ ไปดูค่ะ อันนี้เป็นด้านซ้าย เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้ากำลังจะออกดอกนะ เพิ่งจะเริ่ม ถ้าออกดอก เป็นช่วงเมษา ต้นต้นเมษาจะสวยมาก สีสวยมากเลย ให้ไปดูด้านนี้ ด้านนี้จะสวย เป็นของเขตโรงพยาบาล โรงพยาบาลจะทำไว้สวยมาก มาที่นี่จะได้รับสวยงามจากโรงพยาบาลยุพราช เห็นไหมว่าสวย สวยจริงๆ สวยจริงๆ กำลังเริ่ม เริ่มผลิดอก เนี่ย ประมาณต้น ต้นกลางๆมีนา ต้นเมษานี่จะออกดอกสวยมากเลยค่ะ เป็นวิวที่สวยงามมาก ไปดู ไปดูด้านนี้บ้าง ด้านนี้จะเป็นไม้ดัด ไม้ดัด ตกแต่งได้สวย สวยงามจริงๆ ร่มรื่นอ่ะ ก็ดูแลได้ ไม่ไม่รก ดูแลได้สวยงาม ป้ายโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เห็นไหมคะ สั่นไหมเอ่ย โรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ตรงนี้นะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช หล่มเก่า นี่เป็นแนว เป็นแนว ที่ประดับเป็นสวนหย่อมประดับข้างหน้า ตรงโน้นเป็นสารัฐเรือนรม ศาลสารัฐขึ้นชื่อของอำเภอหล่มเก่า เขาจบรกสิบแปดรุ่นเดียวกับป้าแสงค่ะ รวยเป็นเศรษฐี อยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลพอดีเลย นี่คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เห็นชัดหน่อย โรงพยาบาลประจำอำเภอหล่มเก่า ที่หล่มสักก็มาใช้บริการที่นี่บ่อยนะ เพราะที่นี่ก็แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ แล้วแต่คนไข้ แล้วแต่คนญาติคนไข้หรือคนไข้ประสงค์ จะมา นี่ค่ะ เป็นข้างหน้า ทางเข้า เดี๋ยวได้เดินกลับแล้วค่ะ มีป้ายด้วย ยินดีต้อนรับองค์กรสร้างสุข ยินดีต้อนรับสู่องค์กรสร้างสุข เขามีเขาเรียกว่าไงเขาบอก เขาเรียกว่ามีป้ายอะ ป้ายบอก แล้วก็เขาเรียกติด ติด wording ปีนะ สี่สิบห้า ปี โอ้ สี่สิบห้า ปีแล้วเหรอ เร็วเนาะ สี่ สี่สิบห้า ปี สี่สิบห้า ปีแห่งการใจ แห่งการใส่ใจทุกความสุข สี่สิบห้า ปีแล้วเหรอ โอ้โห ยุพราชเนี่ยเนาะ สี่สิบห้า ปี แห่งการใส่ใจความสุข อืม ก็ติดคาดเอาเล็กๆไว้ กำลังน่ารัก ขนาดไม่ใหญ่มาก เป็นทางเดินทางตกแต่งไม้ ไม้ดัก ระหว่างทางเข้าโรงพยาบาล ความสุขของผู้ป่วย สี่สิบห้า ปี เอาใจใส่ดีมากๆเลยค่ะ จริงๆ เป็นทางบุคลากรทางการแพทย์ คุณหมอ คุณพยาบาล เอาใจใส่ เหมือนคนในครอบครัวจริงๆค่ะ จริงใจ มีเมตตา ความเมตตามีเอื้ออาทร ไม่มีชั้นวรรณะ ดูแลได้ทั่วถึงทุกระดับ ไม่ ไม่ว่าจนหรือรวย ดู ดูแลได้เหมือนกันหมดเท่าเทียม เท่าเทียมกันค่ะ ไม่เลือกชั้นวรรณะ ความสุขของบุคลากร หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะ มาติดต่อที่เนี่ย เว้าภาษาลมไม่ตั้งหากนะ ทักใจตอนที่ว่ามาถึงเราได้ ได้เว้าภาษาลมกันเนี่ยแหละ <laughs> ดูแลเอาใจใส่กันดี เว้ากันแบบพี่น้องอะ ก็แบบคนรู้จักกันอะ เขาเรียกว่าอยู่ลมลมเก่านะไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนก็ คือว่าเป็นคนลมอะ คนลมเนี่ยรู้เลยว่า อ๋อ จากนั้นจากนี้คุยกันได้ คุยกันได้สะดวกสบายใจ นี่มีรูป มีรูปคุณประเมินด้วย ความสุขของชุมชน เขาทำงานอะไรสภาสังคมสงเคราะห์ด้วยนะ คนนี้ คนนี้ คนนี้ค่ะ คนนี้ คุณประเมิน ขออนุญาตนะคะหมอน้อย คุณประเมินเดินเทศ ญาติประแสงดูแลคนที่บ้านด้วย คนที่มารักษาที่นี่ด้วยค่ะ พรหมวิหารสี่ มีครบ เป็นผู้บริหารมาก่อน ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ เขาเกษียณเกษียณก็ยังมาทำงานที่นี่ รวมเป็นองค์กรเป็นมูลนิธิเนี่ยค่ะ เขาจะให้ความร่วมมือด้วยดี องค์กรแห่งความสุข อืม ก็ตั้งเป็นองค์กรแห่งความสุข แล้วก็ก็จะมาดูแลตรงนี้ด้วย ที่บ้านป้าแสงจะเรียกหมอน้อย หมอน้อย <laughs> นางฟ้า ป้าแสงจะเรียกเขาว่านางฟ้า เขาจะบอกเรียกทำไม ไม่ให้เรียก ก็จะเรียกเขาว่านางฟ้า มีจิตใจเมตตา เมตตากรุณา ไมตรีเมตตากรุณาอุเบกขา พรหมวิหารสี่คือตัวเขานั่นแหละค่ะ จริงๆ สุดยอด ดูแล ตอนนี้เราก็มาถึงอาคารผู้ป่วยนอกแล้ว คุณแม่ คุณแม่นั่งรอคุณหมอเรียก ป้าแสงก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิป มาตึกอาคารผู้ป่วยนอก ตรงนู้นจะเป็นตึกอุบัติเหตุ แล้วก็จะมี จะเป็นอาคารตึก เป็นตึกผู้ป่วย เป็นตึกผู้ป่วยห้องพิเศษ มีสมาคมวูดบอลชาวหล่ม มันคืออะไรเนาะ วูดบอลมันคืออะไร ยังไม่เข้าใจเลย เพิ่ง เพิ่งจะได้ยิน ว่าวูดบอล วูดบอลนี่ ตึกอาคารผู้ป่วยนอก รับส่งผู้ป่วย ย้อนเส้นทางมาตรงนี้ นะ ได้รู้จักโรงพยาบาลยุพ โรงพยาบาลยุพราชหล่มเก่า ก็จะสร้างตึกข้างหลัง มีเนื้อที่เยอะนะคะ เห็นหมอน้อยบอกเกือบสองร้อยไร่นะ ขยายอาคารไปข้างหลัง นี่อาคารที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ตึก เป็นตึกผู้ป่วยนอก เริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็ป้าแสงก็จบคลิปตรงนี้ไว้ ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อาคารผู้ป่วยนอก เริ่มจากตรงนี้ก็มาจบตรงนี้ อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลยุพราชหล่มเก่านะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ อาคารผู้ป่วยนอก คลิปนี้ป้าแสง ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอภิรภานะคะ อภิรภา แก้วชัยยา ลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้วลมเก่าเพชรบูรณ์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ